สวัสดีครับพบกับผมณัฐพงษ์ บรรทองเกษตรพิทักษ์โลกครับวันนี้พามาดูแปลงนาข้าวอยู่ในช่วงของการเริ่มต้นครับเดี๋ยวมาพูดคุยกับคนที่พาเรามาเลยครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ ผมสุเมธ กลิ่นเย็นครับ
พี่สุเมธกินเย็นนะครับตรงนี้อยู่เขตตำบลอะไรครับ
ตำบลศรีประจันอำเภอศรีประจันจังหวัดสุพรรณบุรี
แปลงนาข้าวกี่ไร่ครับ
แปลงนาข้าวนี้สิบไร่ครับ
สิบไร่นะครับอยู่ในช่วงของการเริ่มต้นใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
อ่านะครับแล้วปีนี้มีการเริ่มต้นที่แตกต่างจากทุกปียังไงครับ
ปีนี้เราเอามาหมักนานะครับ
อ่าใช้อะไรครับ
ใช้อะมิโนบาว
อืมใช้ไปกี่ขวดครับ
ใช้ไปสองขวดแล้วครับ
สองขวดเองนะครับอ่าแล้วผลลัพธ์ที่ได้คืออะไรครับ
ผลลัพธ์ก็ดินดินนุ่มนะครับ หญ้าฟางนี่ตายแล้วครับ ร่วนซุยดินร่วนซุยมากเลย
อืมนะครับได้ดินดีคืนมาแล้วก็ฟางเปื่อยยุ่ยใช่ไหมครับ
เปื่อยยุ่ยหมดเลยเนาะ
นะครับพี่สุเมธหมักไปกี่วันครับ
หมักไปเจ็ดวันแล้วครับ
เจ็ดวันแล้วเนาะอืมได้ผลลัพธ์อย่างที่เราเห็นนะครับ
ครับ ใช่
การที่ดินมันดีขึ้นแบบนี้ฟางเปื่อยยุ่ยการทำนาเป็นไงครับ
ทำนาก็จะง่ายขึ้นนะฮะต้นข้าวก็จะเติบโตได้รวดเร็วยิ่งขึ้นนะครับ
อืมนะครับดังนั้นการใช้อะมิโนบาวสองขวดนี้คุ้มค่าไหมครับ
คุ้มค่าแน่นอนแล้วครับ
อืมคิดว่าแพงไหมครับ
ไม่แพงแล้วครับ เพราะว่าปุ๋ยที่ได้ขึ้นจากนานี้ก็ได้มากมายนะครับ
อืมหมายถึงว่าการที่ฟางตอซางเปื่อยยุ่ยมันก็เพิ่มปุ๋ย
เพิ่มปุ๋ยในดิน
ให้เราเนาะ
เพิ่มความอุดมสมบูรณ์นะครับ
อืมนะครับคือปรับสภาพดินก็จริงแต่ส่งผลในเรื่องของการเจริญเติบโตของต้นข้าวได้ดีใช่ไหมครับ
ใช่แล้วครับ
อืมจึงตัดสินใจใช้อะมิโนบาวใช่ไหมครับ
ครับผม
อ่าสำหรับแปลงนี้ทำไมไม่เผาฟางไม่เผาตอซังเหมือนคนอื่นครับ
เราต้องการให้ความอุดมสมบูรณ์ของดินยังอยู่นะครับ
อืมนะครับ
แล้วก็ต้องการให้ดินร่วนซุย แล้วก็รวมผลไปถึงวัชพืชด้วยนะครับ
อืม
ต้องการปราบเข้าเข้าดีเข้าเด้งด้วยนะครับ
อืมต้องการช่วยลดวัชพืชและข้าวดีดข้าวเด้งลงไปใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
โอเคแล้วก็ช่วงนี้ก็มีการรณรงค์ไม่ให้เผาฟางเผาตอซังด้วยเนาะ
ใช่ ทางการก็ส่งเสริมให้เรา
อืม
หมักนาอยู่แล้วนะครับ
โอเคอันนี้ก็ถือว่าเป็นทางออกของเกษตรกรใช่ไหมครับ
ครับผม
อ่าต้องขอบคุณพี่สุเมธมากครับที่แชร์ประสบการณ์เรื่องราวดีๆแปลงนาข้าวแปลงนี้ให้กับพวกเราฟังครับขอให้ได้ผลลัพธ์แบบนี้ไปตลอดผมณัฐพงษ์
ครับ
มนทองเกษตรพิทักษ์โลกขอบคุณมากครับลาไปก่อนสวัสดีครับ
ครับผมสวัสดีครับ